Toyota corolla altis คันนี้นะคะ 1.6 G 2019 คันนี้ได้หน้า All New มาแล้วนะคะ สวยๆ กันอย่างนี้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะคะ 2.79 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ดูให้จบนะคะสำหรับคลิปนี้ รีบโทรเข้ามาเลย คันนี้มีคันเดียวนะคะ รีบโทรเข้ามาที่ 0644303581 เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับสุดไอซ์รถยนต์มือสองนะคะ วันนี้ไออยู่ที่เพชรยนต์สาขา1เช่นเคยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจอยากได้รถยนต์มือสองสามารถโทรติดต่อสอบถามไอได้เลยนะคะ ที่ 0644303581 นี่เลยค่ะไอเอาคันนี้มาให้ดูกันเลย Toyota corolla altis 1.6 G New คันนี้นะคะ คันนี้หน้า All New มาแล้วนะคะ ได้ 2019 เลยสำหรับคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเลย เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ออกรถได้ทุกอาชีพเลย โทรสอบถามปรึกษาไอได้ทุกกรณีเลยนะคะ ที่ 0644303581 ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ วางใจได้เลยนะคะ ของเราเปิดบริการมามากกว่า 23 ปีแน่นอน คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ค่ะ รถเกรด A ของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่มีการตัดต่อตัวรถ ตัดต่อตัวถัง เล่มทะเบียนไม่ชำรุดเสียหายแน่นอน มาดูที่กระจังหน้ารถกันเลยค่ะ กระจังหน้ารถของเขาเป็นอย่างนี้กันเลยนะคะ หน้า All New ของเขาหน้าใหม่ของเขากันเลยนะคะ นี่เลย Minor Change ขีดคั่นกันอย่างนี้เลย สวยๆ ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่สวยๆกันอย่างนี้ พี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้รถไปใช้งานคันนี้แนะนำเลย สันคมคมชัดเลยนะคะ เส้นสายไม่มีการบุกการเบี้ยว นี่เลย สวยๆ มาดูที่ล้อแม็กกันเลยนะคะ ล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กอลลอยของโรงงานเลยนะคะ ขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ได้ยางปี 22 ใหม่กริบเลยนะคะ คันนี้ใช้ได้อีกยาวๆเลย ส่วนกระจกนะคะจะได้กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้สีเดียวกันกับตัวรถ มือจับนะคะเป็นสี minor change ใหม่อย่างนี้เลย ตัดกับสีตัวรถทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ กระจก Toyota แท้ทุกบานเลยนะคะนี่ให้ดูชัดๆกันเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน มาดูภายในตามหัวน็อตกันเลยค่ะ หัวน็อตนะคะไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการกลับสีมาก่อนแน่นอน คันนี้นะคะบอกเลยว่าเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์หลักหมื่น พี่ๆคนไหนนะคะ อยากรู้แล้วดูให้จบนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยค่ะ ตามหัวน็อตเสาบีนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบ มาดูที่แม็กอาร์ตกันค่ะแม็กอาร์ตนะคะ กลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย นี่เลยนะคะกลมๆคมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายรถโครงสร้างเดิม มาค่ะ มาดูด้านหลังกันเลย ของเขานะคะ ด้านหลัง นี่เลยให้ดูตามหัวน็อตกันเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆกันเลย ไม่มีการแกะไขอะไรนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ล้อหลังของเขาเป็นล้อขอบ 16 นะคะ ยางปี 22 ได้ดิสเบรกคู่หลังมาแล้วค่ะ สวยๆ เส้นสายคมกริบเลยนะคะ นี่เลยให้ดูเส้นสายของเขา ไม่มีบุกไม่มีหลักยิ้มเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นสีโครเมียมตัดกันอย่างนี้เลย สวยๆ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไอ้เปิดห้องสัมภาระให้ดูกันเลยค่ะ ภายในห้องสัมภาระนะคะ กว้างขวางสามารถบรรจุกระเป๋าได้ 3-4 ใบเลย ด้านล่างนะคะของเราจะมียางอะไหล่ให้ทุกคันเลยนะคะสำรองและพร้อมอุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างเลยนี่สวยๆกันเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้สำหรับตรงนี้ ให้ดูตามรอยโรงงานเลยนะคะเมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้ นี่เลยซีลเดิมๆนะคะ ยางเดิมๆนี่เดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำชนท้ายมา ไม่มีเลยค่ะคันนี้นะคะ สวยๆไปเลยคันนี้ สวยมากค่ะคันนี้พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้น รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นะคะ หรือเลือกรับขับฟรี 90 วันไปเลย นี่เลยค่ะ ตัวปี 19 นะคะ ตัวนี้จะทำเป็นตัวใหม่มาแล้วนะคะ ภายในของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเบจเป็นสี two-tone กันอย่างนี้ สีเบจตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ เป็นสี two-tone นี่เลย ภายในนะคะ กว้างขวางกันอย่างนี้เลยวางคาร์ซีทได้ถึง 2 ที่นะคะ มีช่องเก็บเอกสาร มีแอร์สำหรับผู้โดยสารมาให้ด้วยนะคะคันนี้ นี่เลยสวยๆ พี่ๆ คนไหนนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน รถทรงสปอร์ตไปเลยสำหรับคันนี้ สวยมากบอกเลย นี่เลยค่ะ มาดูที่ขวามือกันเลยนะคะ ขวามือของเรานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะล็อกกระจกนะคะ ล็อกประตู กระจกมองข้างตรงนี้ปรับใช้งานกันได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวไอจะเข้าไปสตาร์ทรถกันให้ดูเลย ไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ 97,000 กิโลเท่านั้นเลย เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางคันนี้ใช้น้อยมากๆ พวงมาลัยนะคะของเขาอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันให้แล้ว ปรับควบคุมกันได้เลย นี่เลยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านสวยๆกันอย่างนี้โลโก้ Toyota ชัดเจนไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ จอนะคะเป็นเครื่องเล่นจะเป็น AM FM นะคะ แผ่น CD รองรับบลูทูธสามารถเชื่อมได้เลยค่ะ แอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ออโต้กันอย่างนี้เลย ปรับใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะปรับร้อนปรับเย็นนะคะ ปรับได้เลย เกียร์ของเขานะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มกันลื่นไถลให้ด้านหน้าตรงนี้ เบรกมือมาตรฐานโรงงานนะคะ นี่เลยหุ้มหนังมาสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ช่องเก็บของนะคะ แล้วก็มีช่องไฟนะคะ ตรงนี้ มีช่องไฟให้นะคะ ตรงนี้มีสามารถเสียบสาย USB นะคะ ช่องไฟให้ เลือกใช้งานกันได้เลย ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ วางใจได้เลย รถของเรานะคะ เอกสารครบถ้วนทุกอย่าง มีเอกสารครบทุกคันแน่นอน นี่เลยค่ะ ภายในของเขานะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย คันนี้นะคะ ไม่มียันไม่มีอักขระนะคะ ไม่มีเพื่อนร่วมทางแน่นอน พี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้รถไปใช้งานแนะนำเลยคันนี้นะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย เบาะนะคะ สภาพดีใหม่กิฟกันเลย นี่เลยค่ะ ภายในของเขากว้างขวางกันอย่างนี้ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 หรือพี่เลือกรับขับฟรี 90 วันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เครื่องยนต์กันเลยค่ะ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ เครื่อง 1.6 นะคะ คันนี้นี่เลยเครื่องยนต์ 4 สูบ นิ่งๆกันอย่างนี้เลย ไม่มีกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ หรือน้ำมันออกจากตัวเครื่องเลย ให้ดูตามหัวน็อตกันเลย หัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนตรงนี้เดิมๆ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน นี่เลยซีลยางทุกอย่างยังอยู่ครบเดิมๆโรงงานเลยนะคะ นี่เลยสีเดียวๆสีเดียวกันกับโรงงานเลย ตรงนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ วารันตีโครงสร้างเดิม หากลูกค้าตรวจพบเจอนะคะ ทางเพชรยนต์รับซื้อคืน 100% ค่ะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆกันอย่างนี้เลย ฝากระโปรงนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆ สวยๆนะคะ มอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ นี่เลยสวยๆซีลยางเดิมๆนะคะให้ดูตามซีลยางเดิมๆแท้โรงงานแน่นอน สวยๆอย่างนี้เดี๋ยวไอ้สรุปรายละเอียดให้ฟังอีกรอบนึงเลยค่ะ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้ได้ 2019 ไปเลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้น ไมล์หลักหมื่นเลยนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรสอบถามไอได้เลยนะคะ ที่ 0644303581 ออกรถกับไอนะคะ แถมไปเลยค่ะ W Smart มูลค่า 5,000 บาท บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ทั่วประเทศไทยเลย พี่ๆคนไหนรถเสียนะคะ น้ำมันหมดอะไรที่ฉุกเฉินสามารถโทรเรียกได้เลย ยังไม่พอค่ะ รับไปอีกค่ะ ค่าน้ำมันนะคะ 1,000 บาทไปเลยนะคะสำหรับวันรับรถ โปรโมชั่นดีๆจากไอซ์นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรติดต่อหาไอซ์ได้เลย 30 3581 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ นี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นเลย วันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากไอซ์ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ